สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้รีวิวรัวๆเลย วันนี้เข้ามาส่งของผม วันนี้ก็เป็นชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 แล้วครับ เป็นชิ้นที่ 5 แล้วนะ วันนี้มาวันเดียว 5 ชิ้นเลย วันนี้ผมสั่งไปนานมาก เป็นเครื่องมือซ่อมนาฬิกานะครับ เป็นตัวจับนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน status ไม่ตรงนะฮะตัวนี้ status ยังแพ็คของแต่ของส่งแล้ว ผมเห็นราคาไม่แพง แล้วก็ของมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ก็เป็นตัวล็อกนาฬิกานะครับ นี่ฮะตัวล็อกนาฬิกามีหมุดมาเรียบร้อย เราเคลื่อนย้ายหมุดได้ เวลาล็อกนาฬิกาเราจะเปิดฝาหลังหรือว่าจะ service นะครับ เปลี่ยนถงเปลี่ยนถ่านอะไรอย่างเงี้ยดี ผมก็ไม่ได้ช่างนาฬิกานะ แต่ผมชอบเสียดายมาชอบตอนแก่สายตาไม่ดี ก็ถือว่าของส่งมาครบถูกต้องตามต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดนะครับ คลิปนี้สั้นๆครับ เป็นคลิปการแกะกล่องครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ